ถืกปลาเข็งทุกคน ถืกปลาเข็งสองตัว ถืกปลาสามตัวทุกคน อันนี้ ถืกปลาปะ แล้วก็ปลานิลทุกคน ปลาปะสองตัว แล้วก็เต่าน้อยหนึ่งตัวทุกคน สบายดีทุกคน ตอนเช้าๆ นะทุกคนเนาะ ตอนเช้าๆ ก็สิได้มาไฮ่มานาคือเก่าทุกคน นี่เป็นเถียงนาแต่ข้อยทุกคนเลย มามื้อนี้กะแต่ข้อยกะได้มายามมองนะทุกคนเลย มองกะแต่ข้อยกะเสื้อแถวเทิงพุ้นละทุกคนเลย เสื้อมองเก่าละ มองอันที่แต่ข้อยยามมื้อวานนี้ถืกปลาสองตัวทุกคนเลย ตอนนี้กะแต่ข้อยกะสิพาทุกคนไปยามอันนั้นก่อนทุกคน ยามจั่นก่อนเนาะ เพราะว่าจั่นกะเมื่อวานนี้กะแต่ข้อยกะได้เสื้อจั่นสองหลางทุกคน เสื้อแถวลุ่มพุ้นละ ไปทุกคนไปติดตามฮับชมนำเดียว เมื่อวานนี้กะแต่ข้อยกะได้เสื้อจั่นสองหลางทุกคนเลย เสื้อจั่นและเสื้อมองพร้อมทุกคนเลย เสื้อมองกะ มองนี่กะข้อยกะเสื้อหลางหนึ่งทุกคน มองนี่ก็เป็นมองน้อยเนาะ มองบ่ได้ใหญ่ มองเอาปลาเล็กปลาน้อยทุกคน ตัว เป็นมองน้อยมองจ้ะ จักมันสิถืกปลาหยังเนาะ พาทุกคนมาเบิ่งจั่นก่อนทุกคนเอ้ย มาเบิ่งจั่นก่อนเนาะ นี่จั่นข้อยซื้อเมื่อวานทุกคนนะนี่ ลั่นแล้วทุกคนเอ้ย ลั่นละ ลั่นแล้วทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็ทุกคนก็จะได้เอาขึ้นก่อนทุกคนเอ้ย มันสิถืกปลาหยังเนาะ ยามมันก่อนทุกคน โอ้ ถืกปลาเข็งทุกคน ถืกปลาเข็งสองตัว โอ้โห หอยก็ถืกนำอีก โอ้ ถืกปลาเข็งสองตัวทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสิให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ถืกปลาเข็งสองโต แล้วก็หอยหน่วยหนึ่งทุกคน อันนี้ ยามจั่นมื้อนี้ ยามจั่นโดยเฉพาะยามเช้าๆ ทุกคนเอ้ย ถืกปลาเข็งสองโต จั่นเฮา แล้วก็หอย หอยก็ถืกนำอีก หมานเติบทุกคนเอ้ย ตอนนี้กาแต่ก็กาจะได้ยามมองก่อนทุกคนเอ้ย สิรอลุ้นติดตามรับชมนำเด้อทุกคน มันจะถืกปลาอยู่บ่ทุกคนเอ้ย หรือว่ามันบ่ถืกปลาเนาะ ตอนนี้กาแต่ก็กาได้เอาขึ้นมาเทิงเลยทุกคนเอ้ย ถืกปลาเข็งสองโต แล้วก็กะปู โอ้ บ่หมานปานเลยทุกคนเอ้ย มองนี่ก็ได้ ถืกปลาเข็งสองโตซะนะ สิปลดเอาแต่มองก่อนทุกคนเอ้ย โต เสียบมองปะไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ปลาถืกมอง แล้วก็ถืกจั่นทุกคน ตอนนี้กะ แต่ก็กะได้มาฮอดมองทุกคนเอ้ย ได้มาฮอดมองเนาะ เดี๋ยวเบิ่งปลาถืกมองกับปลาทุกคนนะ ปีงนู่นนั่นนู่นนั่นทุกคนนะ โอ้ ปลาถืกมองอยู่ทุกคนเลย ตอนนี้กะแต่ก็กะสิเริ่มลงไปกู้มองก่อนทุกคนเลย ลงไปกู้มองก่อนนะ ลงมาเบิ่งปลาถืกมองทุกคนนี่ ปลาถืกมอง นี่ทุกคนนี่ นี่ ตอนนี้ก็จะได้กู้มาก่อนทุกคนเลย เพราะว่าแต่ก็จะได้กู้ทางพุ้นละมาเนาะ จิรอรับชมตอนที่แต่ค่อยได้กู้มองมาเรียบร้อยทุกคนเลย ตอนนี้ก็แต่ก็ได้กู้มองขึ้นมาเรียบร้อยทุกคนนี่ ถืกปลาสามตัวทุกคนนะนี่ ถืกปลาปะ แล้วก็ปลานิลทุกคน ปลาปะสองตัว แล้วก็เต่าน้อยหนึ่งตัวทุกคน ปลาตัวไหน เต่าน้อยทุกคน ถืกปลาปะสองตัวแล้วก็ปลานิล โอ้ย นี่ เต่าน้อย เต่าน้อยนี่ตายเขารอทุกคนเอ้ย ถืกมองเนาะ แต่เป็นเต่าน้อยทุกคนเอ้ย นี่ เฉพาะพายนี่ก็มีแม่มันอยู่ทุกคนเลย แต่มันอยู่ปะหกพุ้นละทุกคนเลย อยู่แถวเทิงพุ้นละแม่มันกะ แม่เต่าทุกคน ปลาตัว ตายเขาแล้ว ปล่อยก็ปล่อยบ่ได้ทุกคนเอ้ย ตอนนี้กะแต่ก็กะได้ฮอดเถียงแล้วทุกคนเอ้ย ได้ฮอดเถียงแล้วเนาะ นี่ บรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนาทุกคนเอ้ย ได้ฮอดเถียงแล้วเนาะ ตอนนี้กะจะก็กะจะได้ปลดปลาก่อนทุกคนนะ ปลาขึ้นมองกะได้ปลาสามตัวทุกคน ปลาสามตัว นี่นะ เต่าน้อยหนึ่งตัวทุกคน ปลดปลาก่อน ปลดปลาก่อนทุกคนเอ้ย ลูกมาให้ทุกคน เห็นไหม ได้มาหาอยู่หากินอยู่ไฮ่อยู่นาทุกคน ได้ปลาหกโตเจ็ดโตทุกคน นี่ แล้วก็เต่าน้อยตัวหนึ่ง ทุกคนเอ้ย ปลานี่ก็ นี่หอยก็หน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นเต่าทุกคน อันนี้ เต่าน้อย ถืกมอง ตายเขารอละ อยากไปปล่อยก็ปล่อยบ่ได้ทุกคนเอ้ย เต่านี่ก็ได้ หมานเติบทุกคนเอ้ย หาอยู่หากิน เสื้อเบ็ดเสื้อมอง อยู่ไฮ่อยู่นา แถวบ้านนอกบ้านนาทุกคนเอ้ย มาจอบเบิ่งจ้ะทุกคน มาจอบเบิ่งเสือ จัดนี่ รัดแล้วทุกคนเอ้ย มันจะถืกปลาหยังเนาะ อันนี้ก็จะค่อยก็จะได้เอาขึ้นมาเบิ่งก่อนทุกคน มันจะถืกปลาหยัง คือว่าลั่นไวแท้ มาเบิ่งทุกคน ถืกปลาเข็งอันนี้ทุกคนนะ ถืกปลาเข็ง ถืกปลาเข็งทุกคน เพิ่งแล้วยังลั่นไวเนาะ ยังมีอีกทุกคนนะ ตัวหนึ่ง อยู่ในพุ้นละ เบิ่ง เอามาก่อนเนาะ ทุกคน ถืกปลาเข็งสามโตทุกคนเลย เออเนาะ ถืกปลาเข็งสามโต